ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้แอดต้อมไม่ได้ไปตลาดนะครับผมพอดีมีวัตถุดิบครับในตู้เย็นก็เลือกสรรเอาออกมาทำเมนู ข้าวผัดไก่นะครับเพื่อนๆเรียกว่าทำแบบบ้านๆเลยนะครับผมเนื้อไก่มีไข่มีแล้วก็ต้นหอมแตงกวามีครบนะครับผมแล้วก็มีส่วนของ ก้านของคะน้านะครับใบไม่มีแล้วนะครับผมก็เลยเอามาทำนะครับเพื่อนๆนี่ครับเรียกว่าเป็นเมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนูนะครับเพื่อนๆสำหรับข้าวผัดไก่สไตล์บ้านๆนะครับผมสูตรทำง่ายสูตรทำกินอร่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้อมจะบอกนะครับว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีต้นหอมนะครับซอยนะครับผมแล้วก็ กระเทียมสับแล้วก็หอมหัวใหญ่ก็ซอยเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับแครอทไม่มีไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ส่วนของไข่เป็ดและไข่ไก่นะครับเพื่อนๆแล้วก็เนื้อไก่นะครับที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับแล้วก็ข้าวสวยนะครับเพื่อนๆข้าวสวยก็เป็นข้าวเย็นนะครับก็คุยๆนะครับให้ ไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับแล้วก็ใส่จานไว้นะครับแล้วก็ส่วนของ ก้านคะน้าก็หั่นเป็นท่อนๆไว้นะครับเพื่อน นี่คือน้ำตาลทรายนะครับเครื่องปรุงนะครับในชามนี้ก็จะเป็น ผักที่สำหรับเอาไว้ทานควบคู่กับข้าวผัดนะครับเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับซอสปรุงรสซีอิ๊วดำและซีอิ๊วดำหวานนะครับผมแค่นี้ครับไม่ใส่น้ำปลานะครับสำหรับข้าวผัดนะครับ เรียกว่าไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับเพื่อนนี่ครับ บางทีเราก็ไม่รู้จะทานเมนูอะไรเนาะเพื่อนๆเนาะก็หันมาสู่เมนูข้าวผัดนะครับผมวัตถุดิบก็ครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงมือทำเลยนะครับสำหรับ ข้าวนะครับก็โรยด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนึงแล้วก็ผงปรุงรสนะครับก่อนที่จะลงมือผัดนะครับเพื่อน มาลงมือทำกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับส่วนสูตรของผมก็จะเป็นวันนี้จะเป็นไข่ไก่2ไข่เป็ด1ฟองนะครับ นี่ครับ ทิ้งไว้ในกระทะสักครู่หนึ่งครับปล่อยให้ไข่เขาเซ็ตตัวก่อนนะครับ นี่ครับไข่เขาจะเป็นก้อนนะครับเวลาเราผัดข้าวผัดแล้วมันจะทำให้น่าทานนะครับเพื่อนๆ ครับสีของไข่เป็ดและไข่ไก่นะครับผมจะแตกต่างกันนะครับสีของไข่ไก่จะแดงน่าทานมากนะครับผม จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะเอาไข่ขึ้นนะครับผมนะครับเพราะว่ากระทะมันเล็กไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปนะครับนี่ครับ นะครับ เราจะผัดไก่รวมกับกระเทียมนะครับเพื่อนให้ไก่เขาสุกนะครับ หอมครับหอม <laughs> ไก่ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> เรียกว่าข้าวผัดไก่จริงๆนะครับ <laughs> ก็ไม่อยากให้มันเหลือติดในตู้เย็นนะครับ ก็เลยเอามาทำให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาไข่ขึ้นไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ไข่ขึ้นพักไว้นะครับ ตามด้วยใส่หอมซอยลงไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแครอทก็ใส่แครอทไปนะครับ แครอทซอยจะเพิ่มสีให้น่าทานขึ้นนะครับ ตามด้วยใส่ก้านคะน้าลงไปนะครับ ที่เราซอยไว้เมื่อสักครู่นะครับ <laughs> น่าทานไหมน่าทานไหม <laughs> ทำง่ายๆนะครับ กับข้าวเราจะอยากทำอะไรทานเราก็ หยิบจับอะไรในตู้เย็นได้ก็เอามาทำได้ครับเพื่อนๆอาหารไทย เขาเรียกว่า ทำได้หลากหลายเมนูที่เราต้องการนะครับผม จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ ที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ตามด้วยใส่ข้าวลงไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยการเหยาะ ซีอิ๊วดำนะครับผมชอบความดำแค่ไหนก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ หรือบางท่านจะไม่ต้องใส่ซีอิ๊วเลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวและซอสปรุงรสนะครับ นะครับ น้ำปลาไม่ต้องใส่นะครับ ตามด้วยเหยาะพริกไทยป่นไปนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับผม ผัดให้ เม็ดของข้าวร่วนซุยนะครับเพื่อนๆนะครับใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟแรงผัดให้แห้งไปเลยนะครับ ยิ่งได้ข้าวเย็นจะยิ่งดีครับเพื่อนๆเพราะว่าเราแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ มันจะมีความแข็งหน่อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะครับนี่ครับร่วนซุยด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับหน้าตาสีสันนะครับ เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานแล้วนะครับผม แล้วก็ประดับประดานะครับ ด้วยแตงกวาต้นหอมแล้วก็มะนาวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทานควบคู่กับพริกน้ำปลานะครับผมพริกน้ำปลาสามรสนะครับ เรียกว่าไก่เยอะมากๆครับผมเพราะว่าเป็นการรื้อตู้เย็นเลยนะครับ <laughs> จะได้หมดไปนะครับ แล้วค่อยซื้อเอาใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะนะครับ อย่าลืมนะครับ กดเป็นกำลังใจแอตตอม Channel 53ด้วยนะผม วันไหนทำอะไรอร่อยๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามจนจบนะครับผมนี่ครับน่าทานมากๆเลยครับเพื่อนๆเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับผม นะครับผม <laughs> นี่ครับทานกับ ซอสพริกศรีราชานะครับ อร่อยครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจแอตตอมด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ วันไหนไปเที่ยวไหนนะครับ มีโอกาสดีๆก็จะถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ที่วัดไร่ขิงนะครับผม